สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์แนวตั้งเรื่องดอกนีออนรอรัก นำแสดงโดยหยิ่นอานันท์รับบทฟ้าคราม และวอร์วนรัตน์รับบทข้าวจี่ บอกเล่าเรื่องราวความรักของฟ้าครามที่เป็นลูกเจ้าของโรงงานกับข้าวจี่เด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในเมือง เป็นเรื่องราวของข้าวจี่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพ เขาย้ายมาจากต่างจังหวัดจึงยังไม่มีที่พัก โชคดีมีเพื่อนที่กำลังจะไปเที่ยวกับแฟนเลยให้เขามาช่วยเฝ้าคอนโดกลางกรุงให้ ข้าวจี่ได้บังเอิญเจอกับฟ้าครามเจ้านายในที่ทำงานของเขาที่ก็อยู่คอนโดนี้เหมือนกัน ทั้งคู่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันเพราะบังเอิญเจอกันบ่อยทั้งที่คอนโดและที่ทำงานจึงเริ่มสนิทกัน ตอนแรกข้าวจี่ก็ดูเกรงๆเพราะคิดว่าฟ้าครามเป็นถึงเจ้านายของเขา แต่ฟ้าครามก็ไม่ได้ถือตัวและยังชอบมาคอยชวนข้าวจี่ไปที่นั่นที่นี่ ข้าวจี่จึงดูผ่อนคลายและเริ่มเปิดใจให้ฟ้าคราม แต่เพราะสถานะที่แตกต่างกันทำให้ข้าวจี่ไม่กล้าก้าวข้ามเส้นไปเป็นมากกว่าคนรู้จัก แต่ฟ้าครามกลับดูพยายามเข้าหาข้าวจี่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่มีความคอมเมดี้แทรกอยู่เกือบทุกตอนทำให้ดูสนุก ออกอากาศทาง Facebook Argentis และ Supalai ค่ะ